บ้านเดิมอยู่ไหนเนี่ย
ก็ผมบ้านเดิมอยู่กรุงเทพครับ
ไม่เทพเลย
ไปบวชอยู่กาญจนบุรี
อ๋อไปอยู่ที่ไหนบ้างเทพ บ้านอยู่ที่กรุงเทพอยู่ที่ไหน
ก็ผมอยู่ดินแดงนะครับ
ดินแดงเนี่ยคุณชื่ออะไรเนี่ย คุณชื่ออะไรนะ
ชื่อปิยเวช
ปิยเวทนั่นคุณ
คุณจันทร์ครับ
เดินเรียนอะไรมาก่อนนะคุณ
อะไร
เดินเรียนอะไรมาก่อน เคยสำเร็จอะไรมา
อ๋อม.3 ครับ
โอ้สามอ๋อคนบ้านเดิมไหนอะ
อยู่เชียงใหม่
ฮะ
อยู่เชียงใหม่
เชียงใหม่เลยชื่ออะไรนะ
ครับสุพล
คนมานี่คนทุดงมาเปล่า
ผม
นะ นี่พอไปเขาได้ไหมวิธี
ครับ
ฝึกนี่พอไปเขาได้ไหม
ก็ รู้สึกดีขึ้นครับตอนนี้
ก็พยายามฝึกฝนนะ
ครับ
พยายามไอ้พอนี้ก็ครูเนี่ยก็เป็นผู้แนะนำท่านเองนะ ว่าแบบนี้แต่ความจริงแล้วมันฝึกยากมากเมื่อก่อนนี่เขาฝึกไป10 ปียังไม่ได้ แต่ว่าคนที่ฝึกได้เวลานี้ก็รู้สึกว่าต้องเป็นคนที่สร้างสมบารมีมาดีเพราะว่าวิชาสามก็ดีปัญญาก็ดีนี่หนักมาก ไม่ใช่เบานะ
แต่ตอนนี้ผมมีอาการพิเศษอยู่ อย่างหนึ่งคือไม่รู้ตัวเองเหมือนกันนะ มันมีอาการหนักอยู่ตรงหน้าผาก
นั่นลมหยาบ
ครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าหนักตัวหน้าผากก็มืดเกินไปเนี่ยเวลาเริ่มจะภาวนาใหม่ๆให้ถอนใจยาวๆให้ใจยาวแบบเป็นทหาร สัก 3-4 ครั้ง แล้วต่อไปลมจะละเอียด แล้วถ้าเริ่มต้นทีเดียวลมมันหยาบไปก็พอทำไปทำไปลมเริ่มละเอียดมันก็ตามมันก็ต้านกัน นะ
พอเราพิจารณามากแล้วมันจะเกิดความมืดเข้ามา
ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละให้เราเริ่มต้นลมมันหยาบ ทีนี้เราก็ทุดงกันเยอะเลยนะ ใช่คุณโอ รักใครวะชัยวัฒน์ ถ้าคุณ ชื่ออะไรวะ ชัยยุทธดีองค์
ท่านสมเกียรติ
พอสมเกียรติสมเกียรติที่บ้านอยู่สุพรรณนี่ไหม
ครับ
อ๋อ
ไป
พระเสกสรรด้วยนะ
ไป
ไอ้อ้วนนั่นถ้าไปนานผอม พวกคุณนี่ผอมก่อนเท่านั้นเองมันน้ำหนักมันเยอะปริมาณมันมากเอาคนมีคนเสกสรรอีกคนเสกสรร คนอะไรชัยยุทธเลย ยงยุทธเลยสมเกียรติโอ้ยมันชื่ออะไรวะ
ชื่อพิชิต
พิชิตเอาวันนั้นเขาเขียนไว้พิชิตเป็นป้าอะไรวะ เลยนึกกระทั่งหน้าก็พิชิตโอ นะ แล้วก็คุณชัยวัฒน์ มีของเราไปสองก็ไปกลับวัดเลย คุณอะไร สมชายกับคุณ ประดิษฐ์ปรากฏว่าไปโผล่ที่จอมบึงทีวันนั้นพระเจ้าวาดมา เราคุณประดิษฐ์ไปอยู่ที่วัดจอมบึง แต่คงจะไปพักชั่วคราว แล้วพวกที่ไปเนี่ยว่างๆมาวัดนะ ถ้ามันหมายว่าเสือจริงแกหรอกแกสบายๆแล้วแกไม่มาวัดบ้าง แต่ก็คนนั้นดี ไปหาแต่เป็นกายวิเวก ถ้าออกธุดงค์แล้วก็ ให้ธุดงค์นี่ ตามปกติเมื่อก่อนเขาใช้การว่าขึ้นกันซึ่งเขาเป็นการศึกษา แล้วก็อาจารย์สิงห์จะไปอยู่วัดอะไรวะ
ดอยจอมแจ้ง
ฮะ
ดอยจอมแจ้ง
ดอยนะ
ดอยจอมแจ้ง
ดอยจอมแจ้ง อำเภอปาย ท่านเน้นด้วยเลย ดี แต่ธุดงค์นี่ชยุทธ ตัวผีไหม เขาใช้อย่างนี้นะเวลาจะปักกลดแต่ว่าแต่ละวัดอาจจะไม่เหมือนกันนะ แต่ละวัดนี่จะไม่เหมือนกันคือการให้แล้วก็พระธุดงค์นั้นมันมีจุดอ่อนอีกอย่าง แต่พวกที่เล่นทางไสยศาสตร์นะ นี่แหละ พวกที่เล่นไสยศาสตร์นะเขามักจะลอง ถ้าเขาลองเราตายได้เขาเฮง ใช่ไหม อันนี้ต้องจำไว้นะผมโดนมาแล้วนะ ในเวลาจะปักกลดเนี่ยต้องนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ใช้คาถาบารมี30ทัศ นะ คาถาบารมี30ทัศนี่ว่าอิติปารมิตาติงสา อิติสัพพญูมาคตา อิติโพธิมนุปโตอิติปิโสจเตนะโม วันนี้เป็นนอนๆเนี่ยหลวงพ่อปานมาบอกแกไม่บอกพระบ้างเลยเลย ก็บอกว่าอักมันก็ไปนะนี่บอกนายทันนะผมก็ป่วยใช่ไหม ถ้าจะว่าตอนนี้ก็จะปักไอ้คันกดลงไปนึกถึงพระพุทธเจ้าก่อนนะ ตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าก็เวลาก็ปักก็ว่าพระคาถาบนนี้ว่าเรื่อยๆไปที่จบก็ได้ พระอิติปรมิตาติงสา อิติสัพพญูมาคตาอิติโพธิมนุปโตอิติปิโสจเตนะโมว่าด้วยไปยังว่าจะปักเสร็จ พอปักเสร็จแล้วก็เวลาจะตอกหลักถึงสายอัปโอกาสเนี่ยสายเชือกที่ดึงนะ เรียกว่าพระสัมสัมมิสาเทพะ ตีไปเลยว่าไปเรื่อยไป จนกว่าจะแน่นถ้าเวลาผูกก็เหมือนกัน ให้พระสัมสัมมิสาเทพะเนี่ยเป็นคาถาตวาดป่าหิมพานต์ เพราะตวาดช้างหนีนะ อันนี้ช้างหนี ถ้าช้างไม่หนีเราก็หนีช้างทั้งหมดเรื่องนี้ ถ้าแย่ช้างหนีไม่อยากรู้ช้างอยู่ทางเหนือแล้วไปทางใต้ช้างมันกลัวเรา แต่อันนี้เป็นคาถามหาอำนาจ ช้างหนีสัตว์ไม่กล้าเข้า สัตว์ที่จะมาวนได้แค่หลักนะเข้ามาในหลักไม่ได้ สำหรับคาถา บารมี30 ทัศนี่ พวกไสยศาสตร์ทำมาไม่เข้าเรา บางทีมันชนหลังกลดวันนี้นะชนยอดกลดวันนะทำแต่เราเป็นนกไม่เป็นไร ยังทำอะไรไม่ได้ ให้ก็ทุกคืนก็ต้องแผ่เมตตาจิตก่อนที่จะปักกลดที่ตรงไหนต้องนึกถึงเจ้าที่ก่อน เจ้าที่เนี่ยเขาจะเป็นผีเป็นเทวดาอะไรก็ช่างแล้วก็นึกในใจว่าพูดผีเทวดาทั้งหมด ถึงสิ่งก็อยู่ในที่นี้ทั้งหมด เราถือว่าเรามาที่นี่เขาอาศัยที่อยู่ อาศัยพระชั่วคราวเพื่อเจริญสมณธรรม และขอท่านทั้งหลายได้โปรดสงเคราะห์ให้ความคุ้มครองด้วย ท่านผู้นี้ได้ว่าลอยโซฮกแล้วท่านไม่ทำหรอก ถ้าไม่โซฮกก็เอาแน่ แต่ว่าก็มีหลายองค์ที่เสียกินแล้วก็มี ที่เสียกินเนี่ยใครเสียกินมันมีอะไรไปด้วยการขนอง ให้การไปธุดงค์นี้ต้องตั้งใจไปเลยว่าเราจะไปเพื่อตัดกิเลส ในการไปตัดกิเลสต้องไปมันถูกต้องคือทุกเวลาทุกเช้าตื่นขึ้นมาปั๊บจิตตั้งอยู่ในพรหมวิหารสี่ก่อนเป็นอันดับแรก แผ่เมตตาไปในจักรวาลทั้งหมดว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนในสัตว์ทั้งหมด เราจะเกื้อกูลให้มีความสุข หน้าความแผ่เมตตาเนี่ยตัวนี้สำคัญนะ แล้วก็ว่าถ้าหากว่าเพื่อความมั่นใจแล้วก็สวดบทกรณีเล็ก จักรวาลนี้ทั้งหมดเราขอแผ่เมตตาให้ทั้งคนทั้งสัตว์ ทั้งเทวดาพวกผีปีศาจต่างๆทั้งหมดให้ขอให้มีความสุข แล้วก็ว่าก็เรื่อยไปตามสบายๆหลังจากนั้นก็จับ หลังจากนั้นก็จับกรรมฐานที่เราต้องการถ้าต้องการแบบไหนก็ว่าแบบนั้นที่เราคล่องนะ ว่าอารมณ์จะต้องตั้งอยู่เสมอ ว่าเราจะไม่จิตไม่น้อมไปในราคะ จิตไม่น้อมไปในโลภะจิตไม่น้อมในโทสะจิตไม่น้อมไปในโมหะ ว่าทั้งสี่ประการเนี่ยความจริงมันสาม ราคะกับโลภะบางทีท่านเขียนราคะบางทีท่านเขียนโลภะ มันมีอาการอย่างเดียวกัน เมื่อตัดสินใจไว้โดยตรงว่าชีวิตของเราลืมตาขึ้นมานี่ เราจะมีโอกาสได้หลับใหม่หรือเปล่ายังไม่แน่ วันนี้ทั้งวันที่เราจะผ่านไปและนั่งอยู่นี่มันอาจจะตายก็ได้ ถ้าตายก็เชิญท่านห้ามไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ถ้าตายเราก็ปฏิภาณ เอาจิตจับไปจุดเดียวนะ นี่เรื่องหาพระอาหารเสืออีกรองนึง จะลุกมาข่าวถุยเลย อาหารพระเหมือนอาหารเสือตีตาให้กับพระเหมือนอาหารเสือ อันนี้ พระมาลงขับ โอ้โห แล้ววันนี้ตอนนี้พระไปกับเราเสือกินแน่ แต่ว่าเขาพูดตรงปกติ แล้วก็อีกประการหนึ่งถ้าเขาถวายของอย่ารับนะ คือพวกราชการละทั้งหมดอย่ารับเพราะเงินพวกทอง ไอ้เงินทองเนี่ยมันเป็นโลกิยะถ้าธุดงค์จริงๆสมัยก่อนถ้าเป็นแบบนิดเดียวเนี่ยถ้ามี มดคันไฟมันขึ้น ไล่กินเอา แล้วการปักกลดก็ต้องถือว่าถ้าเราจะปักกลดไปตรงไหนเนี่ยดูซะก่อนว่ามันมีเป็นที่เขาห่วงห้ามหรือเปล่า ถ้าที่เขาห่วงห้ามเราก็อย่าปักเพราะว่าถ้าปักมันสอนไม่ได้ ถ้าปักกลดลงไปแล้วเนี่ยฝนจะฟ้าจะตกหรือว่าเสียงสัตว์ร้ายจะต้องมีนี่ถอนไม่ได้เด็ดขาด ถ้าตายให้มันตายไปเลยต้องตัดสินใจตามนั้น คือว่าแทนที่ว่าไม่ชอบใจตรงนี้เราจะหนีไปตรงนั้นอันนี้ไม่ได้ ธุดงค์เราถือว่าเราใช้อารมณ์ปวดชัด ไปเพื่อล้างกิเลสกัน นี่ไปเพื่อล้างกิเลสกิเลสตัวสำคัญที่สุดก็อยู่ที่สักกายทิฏฐิ คือห่วงร่างกายของเราเอง ในการไปแบบนี้เราก็ต้องไม่ห่วงร่างกายของเราถ้าห่วงร่างกายของเราก็ยังธุดงค์ไม่ได้ นี่ถ้าตัวไม่ห่วงร่างกายถือร่างกายมันจะพังอะไรก็เชิญเราไม่ต้องการมันอีกถ้าไม่เข้าไปนิพพาน มันก็ตาย ถ้าตัดสินใจแบบนี้มันไม่ค่อยตาย ไม่เหมือนหลวงพ่อขี้เสือ เคยเล่าฟังเรา หลวงพ่อขี้เสือนี่ท่านไปกับหลวงพ่อขัน พ่อขันมันต้องกระจับ พ่อขันเป็นผู้นำทีม แล้วก็หลวงพ่อขี้เสือท่านไปด้วยที่ตอนนั้นยังไม่เป็นหลวงพ่อยังเป็นหลวงพี่อยู่ ไอ้เสือมันก็มาบนสุดสับสุดสับสุดก็ต้องห่างตั้งห่างไประยะระยะ มันดมไปดมมา พวกอื่นก็นั่งภาวนา มันก็ไปล้อมสุดสับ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 ก็เห็นก็ภาวนาเฉยๆมันไม่ไปมันก็ไม่เข้า ไม่มันเข้าสายโอกาสนะ อันนี้ก็ไปดมก็ปรากฏอื่นอีกมันล่อทุกองค์น่ะมันก็ไปวนวนวนกุยดินสุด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 เดินหงายมือมันชัด ถ้าก็คืนนี้เข้าเสือเนี่ยได้เห็นแม่สีขาว นี่สัตว์สำหรับหลวงพ่อหลวงพี่ขี้เสือ แกมีไอ้คอนสมัยซับมาหาโอกาสเรามีความจำเป็นไม่ต้องมีอะไรสักอย่างถึงไปทดสอบเนี่ย สอบสายโอกาส แล้วก็ถึงวันนั้นไป พอถึงเกิดใจแก้ที่ไอ้เรื่องภาวนาก็นั่งส่อง ส่องกสิณนะ ใช่ไหมเพลงเสือ ใช่ไหม ยักษ์กสินัง ก็เสือไอ้นี่กสิณข้อที่11พระพุทธเจ้าก็ได้ตัดแล้วก็ นี่ก็นั่งจ้องเดี๋ยวมาก็จะตั้งอารมณ์อยู่ไม่ถูก มันก็ตะกุยสับสับความจริงไอ้แค่มุ้งเนี่ยมันจะหัวดันขึ้นมาก็ได้ มันดมไปดมมาแล้วก็หันจ้อง เนี่ยกำลังเพ่งแผ่เมตตาจิตแล้วก็บอกมันนั่น เรียกว่าคาถาเมตตาจิตเนี่ยใช่ไหมก็บอกเรียกคาถาใช่ไหม เขาจะไม่ดีนะ คาถาเมตตาจิต พอเบิ่มบางวันเยอะก็หมูคุยสับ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 พอคุยลอตูมตูมตูมหน้าแง่เสียมอง ตอนก็เช้าพอขันบอกนี่คุณรีบกลับได้แล้ว ถ้าเกิดไปแล้วผมตายด้วยเนี่ย เราเสียตายแต่เสียตายแต่ปัจจัยจิตตี แต่ว่าทุดงก็ต้องถือหนักหน่อย นี่ต่อมาท่านก็อยู่มาจนแก่นะ ต่อไปเขาออกธุดงค์ใหม่เขากลับมาแล้วทำมันเขาไม่กลัวบอกตอนนั้นเขาก็กลัวกันเพราะว่าเขาตั้งใจว่าถ้าเสียปากกรรมอะไรจะตายไปแล้วไปนิพพาน เขาตั้งอารมณ์ใหม่ พอปีต่อไปเขาออกไปโดยจะแก่เก่งอ่ะ เพราะงั้นยกครูด้วยเสือทุกคนหลังเก่ง นี่เรื่องพ่อขี้เสือ จำคาถาได้ไหม ถ้าจำไม่ได้นะแกคิดเอาบทช่าง ใช่ไหม เวลาเดินไปก็ต้องระมัดระวังถ้าจิตเราดี การเจริญกรรมฐานที่วัดก็เหมือนกันเรียกธรรมวาสี ก็อยู่ในป่าแต่เป็นอรัญญวาสี ก็มีสีเหมือนกัน แล้วก็มันต้องมีส่วนที่เป็นอุปสรรคเป็นศัตรูกรรมฐานที่เราทำ แค่ศัตรูเนี่ยถ้าอยู่ในบ้านถ้าอยู่ในวัดศัตรูมันมองง่าย ถ้าเราหวังจะตัดความโลภเงินจะมานะ ของรางวัลก็มาเรื่อยๆทีนี้ครับว่า ถ้าเราหลงเงินพับเงินจะหาย ถ้าเงินโผล่หน้ามาหาเราครับเราก็นึกเลยว่าเงินจำนวนนี้จะเป็นอะไรได้บ้าง เลี้ยงเพื่อนพระใช้จ่ายในบุญในส่วนรวมสร้างวิหารทาน อะไรพวกนี้เป็นธรรมทานตอนนี้ก็มาเรื่อยแหละ ถ้าเราไม่ใส่กระเป๋า เพราะการบอกว่าไอ้คนเก่าถ้ามันอยู่แล้วคนใหม่มันไม่มา ใช่ไหม ถ้าสะสมถ้าเราสะสมเนี่ยไม่มาเองเงิน ตอนนี้กิเลสมันเกิด ตอนนี้ถ้าว่าทรัพย์สินมันมาเนี่ยเราก็จะเป็นหลงในทรัพย์สินเราก็ต้องโมทนากับคนที่เขาถวาย เขาให้เราเป็นความดีของเขา ถ้าเราสะสมไว้เพื่อความร่ำรวยเป็นความเลวของเราเอ๊ะมันไม่ตรงกันนะ ถ้าเขาให้เราเป็นความดีเขาก็ให้เพราะว่าเขาตัดกิเลสคือโลภะเขาจึงให้ได้ เขามีความโลภสูงเขาให้เราไม่ได้ มีความโลภเขาต่ำลงไปเขาสามารถเขาตัดโลภะเขาให้มาชิ้นหนึ่งของอย่างหนึ่งมันเป็นวัตถุที่เขาจำเป็นต้องใช้ แล้วก็หาไม่ฟังเลยว่าความที่เขาให้มามันหวังตัดกิเลส